สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว อี พี เจ็ดสิบเก้า นะครับกระผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ครับมาเล่าอย่างรวดเร็วนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอกันทุกวันพฤหัสแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้มีอะไรน่าสนใจและมีอะไรน่าสนใจมากกันบ้างในคลิปนี้นะครับผมเตรียมไว้อย่างมากมายอึ้งขนึงดีนะครับไปไปดูกัน ทำลายสมองในระยะยาวนะครับนักวิทยาศาสตร์ครับเตือนด่วนครับหนึ่งพฤติกรรมทางแพทย์นะครับนักวิทยาศาสตร์ครับเตือนพบแล้วหนึ่งพฤติกรรมทางแพทย์ที่เสี่ยงโรคขึ้นสมองนะครับทุกคู่ควรหยุดทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงนะครับไป เรื่องราวเนื้อข่าวย่อเรื่องราวนี้ครับนักวิทยาศาสตร์เตือนว่านะครับไวรัสเริมชนิดที่หนึ่งนะครับหรือ เอช เอส วี วัน นะครับสามารถเดินทางเข้าสู่สมองผ่านจมูกนะครับระหว่างการมีเพศสัมพันธ์นะครับทางปากซึ่งอาจทำให้เกิดการอักเสบและสมองถูกทำลายครับและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมนะครับงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโกนะครับพบว่าเอนไซม์นะครับเฮพารานาเซนะครับมีส่วนช่วยการอักเสบรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับโดยการทดลองในสัตว์ทดลองครับเห็นว่าเชื้อ เอช เอส วี วัน นะครับทำให้เกิดความจำเสื่อมความวิตกกังวลครับและการสูญเสียความทรงจำนะครับภายในหกเดือนผู้เชี่ยวชาญแนะนำครับให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อเพื่อป้องกันผลกระทบในสมองระยะยาวนะครับ เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มเรื่องราวเลยครับไวรัสเริมครับเดินทางสู่สมองได้นะครับเตือนการมีเพศสัมพันธ์ทางปากครับทำให้เกิดการอักเสบและอันตรายครับอาจก่อให้เกิดปัญหาในระยะยาวนะครับและในเรื่องราวนี้ครับนักวิทยาศาสตร์ครับเตือนว่าไวรัสเริมนะครับ เอช เอส วี วัน นะครับสามารถเดินทางไปยังสมองระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ทางปากได้นะครับโดยไวรัสชนิดนี้ครับจะสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านจมูกนะครับซึ่งเป็นต้นทางนะครับหรือว่าเป็นเส้นทางที่สามารถไปสู่สมองได้โดยตรงนะครับสามารถทำให้เกิดการอักเสบและอาจจะนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับสมองนะครับเช่นการทำลายสมองและโรคสมองเสื่อมนะครับและในเรื่องราวนี้ครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์นะครับดีปักสุกลานะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชิคาโกนะครับและเป็นผู้นำการวิจัยดังกล่าวนะครับระบุว่านะครับการติดเชื้อผ่านการสัมผัส เอช เอส วี วัน นะครับจากการที่จมูกของอีกคนหนึ่งไปสัมผัสกับเชื้อไวรัส ที่อีกคนกำลังติดเชื้อนะครับอาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ทางปากนะครับ โดยเชื้อไวรัสเริมนะครับชนิดที่หนึ่งนะครับ เอช เอส วี วัน นะครับเป็นไวรัสที่มีผู้ติดเชื้อมากถึง สี่พัน ล้านคนทั่วโลกนะครับและส่วนใหญ่มักทำให้เกิดเริมที่ปากนะครับแต่บางครั้งครับก็สามารถทำให้เกิดเริมที่อวัยวะเพศได้นะครับและหลังจากการถ่ายทอดเชื้อระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ที่ปากนะครับอ๋อสามารถไปเป็นไทป์อื่นได้ด้วยเหรอและในเรื่องราวนี้ครับนักวิจัยยังค้นพบว่านะครับเมื่อไวรัส เอช เอส วี วัน นะครับเข้าสู่ร่างกายโดยผ่านจมูกนะครับอาจทำให้เกิดการอักเสบและความเสียหายของสมองได้นะครับโดยมีงานวิจัยพบว่านะครับเอนไซม์ที่เรียกว่าเฮพารานาเซนะครับมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มการอักเสบนี้นะครับและซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายระยะยาวแก่สมองได้นะครับ และในเรื่องราวนี้นะครับสัตว์ทดลองที่ได้รับไวรัสผ่านจมูกนะครับพบว่าเซลล์สมองถูกทำลายอย่างรุนแรงนะครับและมีการอักเสบเพิ่มขึ้นด้วยนะครับโดยการแสดงออกให้เห็นนะครับอาการของความจำเสื่อมนะครับความวิตกกังวลครับและการสูญเสียการทรงตัวนะครับโอ้ ซึ่งการเหล่านี้ครับเกิดขึ้นได้ภายในเวลาไม่ถึงหกเดือนนะครับและในเรื่องราวนี้นะครับสำหรับคนที่ติดเชื้อนะครับ เอช เอส วี วัน ผ่านทางจมูกนะครับผลกระทบนะครับนี้ขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกันของแต่ละบุคคลนะครับและความถี่ในการเกิดอาการแพ้ของเชื้อเริมนะครับแต่และการศึกษานี้นะครับได้ย้ำเตือนไว้ว่านะครับไวรัสเริมครับอาจนำไปสู่ปัญหาพฤติกรรมและการทำงานของสมองในระยะยาวได้นะครับ แค่ปรับการกินมื้อเช้าสาวหายขาดจากไขมันพอกตับในสามเดือนนะครับ หมอยังตะลึงสาวหายขาดจากไขมันพอกตับในสามเดือนเพราะกินสิ่งนี้ทุกเช้านะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรไงครับปะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนะครับหญิงอายุวัยสามสิบปีนะครับหายจากไขมันพอกตับภายในสามเดือนเพียงแค่เปลี่ยนอาหารเช้านะครับโดยรับประทานนะครับมันเทศต้มเย็นนะครับกล้วยห่ามนะครับและไข่ต้มคู่กับกาแฟนะครับโดยไม่ใช้ยาและออกกำลังกายนะครับลดน้ำหนักได้ถึงห้ากิโลกรัมนะครับโดยเรื่องราวนี้แพทย์อธิบายเพิ่มเติมไปว่านะครับแป้งทนย่อยครับในมันเทศเย็นครับและกล้วยหามช่วยลดไขมันในตับและควบคุมน้ำหนักได้นะครับงานวิจัยนะครับช่วยสนับสนุนว่าการบริโภคแป้งทนย่อยครับช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์นะครับและลดการอักเสบของตับได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ เรื่องราวในข่าวเต็มเรื่องราวนี้ครับโดยดรเฉียนเจิ้นฉวงนะครับเล่าว่านะครับเมื่อสามเดือนก่อนนะครับจางหยุนหญิงสาววัยสามสิบปีนะครับมาตรวจสุขภาพและพบว่าเป็นไขมันพอกตับนะครับแม้จะยังไม่รุนแรงครับแต่แพทย์แนะนำให้เธอปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตและโภชนาการนะครับแทนที่จะใช้ยานะครับ และล่าสุดนะครับเธอกลับมาตรวจอีกครั้งนะครับผลตรวจระบุว่านะครับไขมันพอกตับของเธอครับหายไปอย่างสิ้นเชิงครับทำให้เธอดีใจเป็นอย่างมากครับตลอดสามเดือนที่ผ่านมาเธอลดน้ำหนักได้ถึงห้ากิโลกรัมนะครับโดยไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับและสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันเปลี่ยนคืออาหารเช้าให้เป็นเมนูสุขภาพนะครับโดยเธอเล่าเรื่องนี้ให้กับแพทย์ฟังนะครับ และการเผยเมนูอาหารเช้าที่ช่วยให้หญิงวัย สามสิบ ปีหายขาดจากไขมันพอกตับนะครับ และในเรื่องราวนะครับ จางหยุนนะครับเล่าว่ามื้อเช้าของเธอนั้นแสนจะเรียบง่ายนะครับ โดยมักรับประทานมันเทศ หนึ่งถึงสอง หัว คู่กับกล้วย หนึ่ง ผลนะครับ หรือบางวันก็เปลี่ยนเป็นไข่ต้ม สอง ฟอง พร้อมกาแฟ หนึ่ง ถ้วยครับ และเมื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ดรเฉินเจิ้นหัวนะครับ พบว่านะครับ เธอต้มมันเทศตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะครับ และปล่อยให้เย็นก่อนรับประทานเข้าไปในวันเช้าวันถัดไปนะครับ ส่วนกล้วยที่เธอเลือกก็เป็นกล้วยที่สุกพอดีนะครับ วงเล็บนะครับ เปลือกเหลืองแต่ยังมีสีเขียวเล็กน้อยนะครับ และในเรื่องราวนี้นะครับ แพทย์ได้อธิบายเพิ่มเติมไว้ว่านะครับ มันเทศที่ปล่อยให้เย็นและกล้วยที่สุกพอดีครับ มีแป้งทนย่อยนะครับ หรือ resistant starch นะครับ ซึ่งงานวิจัยหลายๆ ฉบับนะครับ ระบุว่านะครับ ช่วยควบคุมน้ำหนักและลดภาวะไขมันพอกตับได้นะครับ และเรื่องราวนี้ครับ ความเชื่อมโยงระหว่างแป้งทนย่อยกับภาวะไขมันพอกตับนะครับ และเรื่องราวนี้ครับ เว็บไซต์ Medical News Today นะครับ ได้อ้างถึงงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Cell Metabolism นะครับ ซึ่งพบว่าแป้งทนย่อยนะครับ ช่วยลดระดับการอักเสบและความเสียหายของตับนะครับ ส่งผลให้ภาวะไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์นั้นดีขึ้นนะครับ และเรื่องราวนะครับ การศึกษานี้ครับมีผู้เข้าร่วม สองร้อย คนนะครับ ป่วยเป็นไขมันพอกตับนะครับ โดยแบ่งกลุ่มออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ โดยกลุ่มแรกนะครับ ได้รับแป้งทนย่อยจากข้าวโพดนะครับ และกลุ่มที่สองนะครับ วงเล็บครับ กลุ่มควบคุมครับ ได้รับแป้งธรรมดานะครับ ในปริมาณแคลอรี่เท่ากันนะครับ และผู้เข้าร่วมนะครับ ละลายแป้ง สี่สิบ กรัมนะครับ ในน้ำ สามร้อย มิลลิลิตรนะครับ แล้วดื่มก่อนอาหารวันละสองครั้งเป็นเวลา สี่ เดือนนะครับ ผลการทดลองได้ สี่ เดือนนะครับ กลุ่มที่บริโภคแป้งทนย่อยครับ มีระดับไตรกลีเซอไรด์ครับ หรือว่าไขมันพอกตับครับ ลดลงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมนะครับ และในการทดสอบนี้นะครับ เอนไซม์ตับลดลงนะครับ และอาการอักเสบของตับดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ โดยเรื่องราวนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับ และเรื่องราวนะครับ นักวิจัยพบว่านะครับ กลุ่มที่รับแป้งทนย่อยครับ มีแบคทีเรียในลำไส้ที่เปลี่ยนไปนะครับ โดยเฉพาะแบคทีเรียนะครับ Bacteroides stercoralis นะครับ ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเผาผลาญไขมันในตับนะครับ และทั้งนี้นะครับ การรับประทานอาหารที่มีแป้งทนย่อยเป็นประจำนะครับ เช่นธัญพืชเต็มเมล็ดนะครับ ถั่วต่างๆครับ กล้วยดิบหรือกล้วยห่ามนะครับ และข้าวหรือมันเทศที่ผ่านการหุงและปล่อยให้เย็นนะครับ อาจช่วยลดภาวะไขมันพอกตับได้ตามข้อมูลนะครับ Medical News Today นะครับ ทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลกนะครับ ทำไมทะเลสาบแห่งนี้ถึงเค็มกว่าทะเลที่อื่น มีอะไรน่าสนใจครับ ในทะเลสาบเดดซีนี้ครับ เดี๋ยวดูเรื่องราวและข่าวย่อเกี่ยวกับประเด็นนี้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับไป เรื่องราวและข่าวย่อๆเรื่องราวนี้ครับ ทะเลสาบเดดซีครับ เป็นทะเลที่มีความเค็มสูงถึง สามสิบถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ มากกว่าน้ำทะเลทั่วไปถึง สิบ เท่านะครับ เพราะไม่มีทางน้ำไหลออกนะครับ น้ำระเหยไปแต่เกลือสะสมอยู่นะครับ ทำให้มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้เลยนะครับ จึงเรียกว่าทะเลมรณะนะครับ และยังเป็นแหล่งสุขภาพที่ดีในทะเลแห่งนี้นะครับ เรื่องราวและข่าวเต็มเรื่องราวนี้ครับ ถ้าพูดถึงสถานที่มหัศจรรย์ของโลกครับ ต้องไปสัมผัสสักครั้งครับ ทะเลเดดซีนะครับ คือหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีความเค็มมากที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับ ตั้งอยู่ระหว่างจอร์แดนนะครับ และอิสราเอลนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้มันกลายเป็นจุดปลายทางที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวนะครับ และทำไมนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้ถึงมีความเค็มมากกว่าที่อื่นนะครับ มาดูความมหัศจรรย์ของเดดซีทะเลสาบแห่งนี้กันดีกว่านะครับ ทำไมครับเดดซีถึงเค็มกว่าที่อื่นครับเดดซีมีปริมาณเกลือสูงถึง สามสิบถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าน้ำทะเลทั่วไปถึง สิบ เท่านะครับ เนื่องจากเป็นทะเลสาบปิดนะครับ ไม่มีทางไหลออกนะครับ น้ำระเหยไปตามธรรมชาติครับทำให้แร่ธาตุต่างๆ ถูกเก็บสะสมไว้ตลอดเวลานะครับ และความเค็มระดับนี้ครับทำให้ไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้นะครับ จึงถูกเรียกว่าเดดซีนะครับ หรือทะเลมรณะนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ทะเลที่นี่ครับอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะโคลนดำครับที่คนทั่วโลกนิยมใช้บำรุงผิวกันนะครับ ความมหัศจรรย์ของเดดซีนะครับคือนะครับลอยตัวในน้ำได้โดยไม่ต้องว่ายนะครับ เพราะมีความหนาแน่นในน้ำสูงมากนะครับ และโคลนดำครับบำรุงผิวนะครับ มีแร่ธาตุที่ช่วยฟื้นฟูผิวพรรณนะครับ และวิวทะเลทรายสุดอลังการครับ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปและชมพระอาทิตย์ตกดินครับ และมีคำถามนะครับ เที่ยวเดดซีฝั่งไหนดีกว่ากันนะครับ ฝั่งจอร์แดนนะครับ รีสอร์ทหรู บ่อโคลนธรรมชาติครับ สปาระดับโลกครับ วงเล็บครับ แนะนำให้ไปอามันบีชหรือเดดซีสปาโฮเทลนะครับ แน่มี tie-in ด้วยนะครับ และฝั่งอิสราเอลนะครับ มีหาดสาธารณะและน้ำทะเลสีฟ้าสวยนะครับ เป็นจุดยอดนิยมที่สุดคืออีรินนะครับโบรเคตบีชนะครับ และเคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการเที่ยวทะเลสาบเดดซีนะครับ อย่าโกนขนก่อนลงน้ำนะครับ เพราะความเค็มของน้ำจะทำให้แสบนะครับ อย่าให้น้ำเข้าตาครับ เพราะว่าแสบมากกว่าที่คิดนะครับ พกน้ำสะอาดไปล้างตัวนะครับ หลังจากขึ้นมาควรล้างออกทันทีครับ และอย่าอยู่นานเกิน ยี่สิบ นาทีครับ อาจทำให้ผิวแห้งเกินไปนะครับ และเดดซีไม่ใช่ทะเลสาบธรรมดานะครับ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มหัศจรรย์ของโลกที่ผสานธรรมชาติแห่งศาสตร์ แห่งสุขภาพ และวิวอันน่าทึ่งเข้าไว้ด้วยกันนะครับ และถ้ามีโอกาสครับ ต้องลองไปแช่น้ำและลอยตัวสักครั้งในทะเลนี้ให้ได้นะครับ ไปเรื่องอะไรบ้างครับ อี พี นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับไปเลยเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับ กระเพม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับเราร่วมเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะ <laughs> ไป